วันนี้นะครับอู่สามล้อช่างไชยันต์นะครับ ก็มีโปรโมชั่นต้อนรับตรุษจีนนะครับ แจกอั่งเปาส่วนลดนะครับ สี่พัน บาททุกคันนะครับ แล้วก็ยังแถมอ่าโปรโมชั่นส่งฟรีนะครับ สองร้อย กิโลนะครับ และยังมีประกัน หก เดือนเต็มนะครับ ประกันชุดสร้าง หก เดือนเต็มนะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับคันนี้นะครับ เป็นสามล้อดัมไฮดรอลิกไฟฟ้านะครับ เพลาลอยสโลสองชั้นนะครับ คันนี้ราคาเต็มจะอยู่ที่ เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ตอนนี้จัดโปรนะครับ วันตรุษจีนก็จะเหลือ เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ส่งฟรี สองร้อย กิโล ประกัน หก เดือนเต็มนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ และคันนี้นะครับ คันนี้ก็จะเป็นรุ่นอ่าคอกสูงนะครับ เพลาลอยสโลสองชั้น ยางลายรถไถนะครับ มีพักเท้าหน้าด้วยนะครับ นี่แจ่มๆเลยนะครับ คันนี้ มอเตอร์ไซค์ก็ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ไอ ปลาวาฬสตาร์ทมือไมล์แดงนะครับ เป็นล้อแม็กนะครับ ล้อแม็กทั้งคู่เลยนะครับ อ่า คันนี้นะครับ ราคาเต็มก็จะอยู่ที่ หกหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับ จัดโปรไปตอนนี้นะครับ ก็จะเหลือ อ่า หกหมื่นสามพัน บาทนะครับ หกหมื่นสามพัน บาทนะครับ ก็มีส่งฟรี สองร้อย กิโลนะครับ แล้วก็ประกัน หก เดือนเต็มนะครับ ประกันชุดสร้าง หก เดือนเต็มนะครับ ตามนี้เลยนะครับ โปรโมชั่นดีๆ แบบนี้นะครับ ก็มีที่นี่ที่เดียวนะครับ ใครสนใจก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับ ทางเพจสามล้อลุยสวนบายช่างไชยันต์นะครับ หรือโทร ศูนย์ แปด หก หนึ่ง ห้า สาม แปด ศูนย์ แปด เจ็ด ช่างไชยันต์ครับตอนนี้นะครับเราก็จะมาดูรายละเอียดกันนะครับสำหรับคันนี้นะครับ คันนี้ก็จะเป็นสามล้อพร้อมใช้งานนะครับ รุ่นกระบะคอกสูงนะครับเพลาลอยสโลสองชั้นนะครับ ยางไร้รถไถมีเพลาหน้านะครับ พร้อมมอเตอร์ไซค์ Honda Wave หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ไอ ปลาวาฬไมล์แดงสตาร์ทมือนะครับล้อแม็กเบิกใหม่นะครับ เดี๋ยวมาฟังเสียงเครื่องกันก่อนนะครับ คันนี้จะเป็นอ่าเครื่องกำลังแรงอัดดีมากนะครับสตาร์ทมือนะครับ เครื่องนิ่มๆนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ <coughs> นี่นะครับล้อแม็กเบิกใหม่นะครับ โช้คมีการ set up มาให้เรียบร้อยนะครับ มีพักเท้าหน้านะครับ เป็นพักเท้าหน้าเหล็กดัดนะครับ แบบนี้เลยนะครับ พื้นนะครับก็ปูเหล็กกันลื่นนะครับ เวลาเราขึ้นนะครับ เวลาเราขี่ไปนะครับ ตัวพักเท้าก็จะป้องกันขาเรานะครับ ฝั่งนี้นะครับก็จะมีสโลหน้าเพลานะครับ แบบนี้เลยนะครับ เวลาเราใส่เราก็ดึงมาเกี่ยวแบบนี้นะครับ สโลเอาไว้บรรทุกหนักนะครับ คันนี้มีสโลสองชั้นนะครับ อันนี้เป็นสโลตัวที่สองนะครับ ตัวแรกจะอยู่นี่นะครับ อยู่ที่เกียร์ฝากนะครับอันนี้จะเป็นรอบเร็ว นี่จะเป็นสโลนะครับ นี่เป็นเดินหน้าถอยหลังประมาณนี้นะครับ อันนี้เป็นเบรกมือนะครับ กันไหลนะครับ แบบนี้นะครับ ตัวกระบะนะครับ ก็จะมีความพิเศษนะครับ ตรงที่เป็นรุ่นคอกสูงนะครับ ตัวนี้กระบะสูงหกสิบเซนนะครับ กว้างเมตรยี่ ยาวเมตรสี่ สูงหกสิบเซนนะครับ เปิดท้ายได้นะครับ แบบนี้นะครับ นี่นะครับ บรรทุกได้แบบจุกๆนะครับ จะทุกอะไรก็ตามนะครับ ทุกน้ำทุกหญ้าทุกฟาง หรือว่าจะบรรทุกดินบรรทุกผลไม้นะครับ ได้หมดนะครับ รับน้ำหนักบรรทุกได้หนึ่งตันนะครับ รับน้ำหนักบรรทุกได้หนึ่งตันสบายๆนะครับ ช่วงล่างเป็นแหนบบรรทุกอย่างดีนะครับ ตัวเพลาก็จะเป็นเพลาลอยรอบเร็วนะครับ วิ่งหลังถนนได้แปดสิบสบายนะครับ มีซุ้มล้อมีอะไรให้เรียบร้อยครบนะครับ ไฟท้ายก็จะเป็นไฟท้ายเหลี่ยม แอล อี ดี นะครับ พร้อมกรอบเหล็กนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ คันนี้ก็ย้ำอีกครั้งนะครับว่าราคาเต็มจะอยู่ที่ หกหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับ หกหมื่นเจ็ดพัน บาท แต่ว่าตอนนี้นะครับมีอั่งเปาตรุษจีนนะครับ เป็นส่วนลด สี่พัน บาทนะครับ ก็จะเหลือ หกหมื่นสามพัน บาทนะครับทดสอบกับเครื่องกันเลยนะครับ นี่ครับ แค่บีบเบาๆนะครับ แบบนี้เลยนะครับ ขับง่ายมากนะครับ ประมาณนี้นะครับ ขี่ง่ายนะครับ เดินหน้าถอยหลังง่ายๆนะครับ ตบคันเกียร์นะครับ ก็ถอยหลังนะครับ ตบอีกทีก็เป็นเดินหน้านะครับ แค่นี้เลยนะครับ หกหมื่นสามพัน บาทนะครับ คันนี้จัดโปรนะครับ ส่งฟรี สองร้อย กิโลนะครับ ประกัน หก เดือนเต็ม ประกันชุดสร้าง หก เดือนเต็มนะครับ ใครสนใจติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ ในช่วงตรุษจีนนี้นะครับ คุ้มๆแน่นอน ราคาเร้าๆนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปต่อหลังถนน ทดสอบหลังถนนนะครับ ดูความนิ่งและความเร็วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ ว่าหลังถนนขี่ได้แค่ไหนนะครับ นี่เป็นเพลาลอยนะครับ รับน้ำหนักบรรทุกได้ดี แล้วก็เป็นเพลารอบเร็วด้วยนะครับ อ่าขี่มือเดียวได้สบายนะครับ โอเคนะครับขับง่ายมากนะครับคันนี้ แรงอัดก็ดีนะครับกำลังเหลือๆนะครับราคาก็คุ้มนะครับคันนี้ หกหมื่นสามพัน บาทนะครับจัดโปรโมชั่นนะครับ ส่งฟรีสองร้อยกิโลด้วยนะครับ ประกันชุดสร้างหกเดือนเต็มนะครับ ขากลับเรามาดูความเร็วกันนะครับ โอเคนะครับก็ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับ การขี่หลังถนนนะครับ ขับง่ายขับคล่องนะครับขับมือเดียวได้สบายนะครับแล้วก็ทำความเร็วหลังถนนได้นะครับ แปดสิบบวกบวกเลยนะครับคันนี้นะครับ ก็ย้ำอีกครั้งนะครับว่าตอนนี้นะครับ ทางอู่ก็มีโปรโมชั่นนะครับตรุษจีนนะครับก็แจกอั่งเปาส่วนลด สี่พัน บาทนะครับแล้วก็ยังมีโปรโมชั่นส่งฟรีนะครับสองร้อยกิโลและรับประกันชุดสร้างหกเดือนเต็มนะครับ คันนี้นะครับก็จัดโปรลดเหลือนะครับอ่า หกหมื่นสามพัน บาทนะครับจากปกติ หกหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับใครสนใจก็รีบติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ คันนี้ก็จัดโปรด้วยกันนะครับ คันนี้ก็จากปกติ เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ก็จะเหลือ เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะครับสามล้อดัมนะครับ สนใจติดต่อเข้ามา ทางเพจสามล้อลุยสวนบายช่างไชยันต์นะครับ หรือโทร ศูนย์ แปด หก หนึ่ง ห้า สาม แปด ศูนย์ แปด เจ็ด ช่างไชยันต์ครับ